สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART อาการรถเสียที่เป็นบ่อย อาการของรถที่เราขับเนี่ย อาการรถเสียแบบไหนที่คนโดยทั่วไปเจอบ่อยๆ แล้วก็เมื่อเจอแล้วสาเหตุเบื้องต้นมันคืออะไร วันนี้จะมาพูดถึงอาการรถเสียที่เป็นบ่อย แล้วก็วิธีการตรวจเช็คต้นเหตุว่ามาจากไหน รถยนต์กับอาการเสียผิดปกติเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ เพราะยิ่งการใช้อุปกรณ์ต่างๆของรถที่เสื่อมถอยลงตามอายุการใช้งาน เมื่อมีอาการผิดปกติแล้วเราก็ควรจะตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อยให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ดีกว่าจะปล่อยให้อาการมันหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วพานให้อุปกรณ์อื่นๆเสียเพิ่มเติมหรือเสียหายหนักมากขึ้น นั่นเอง วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงอาการของรถที่เสียที่เป็นบ่อยๆนะครับ อันแรกเลยเราดูอาการเสียหรือสัญญาณเตือนง่ายๆที่แผงหน้าปัด ว่าสัญญาณไฟเตือนบนแผงหน้าปัดเนี่ยมีเตือนอะไรมาบ้าง จุดที่เราจะสามารถเข้าใจแล้วสามารถตรวจเช็คแบบกว้างๆได้ก็คือการเข้าใจสัญลักษณ์ที่เห็นกันเป็นประจำก็คือไฟ engine ลักษณะไฟจะเป็นรูปเครื่องยนต์ จุดนี้ก็จะกว้างหน่อยเหมาะสำหรับปัญหาของเครื่องยนต์ เกิดได้จากหลายสาเหตุมาก ถ้าไฟขึ้นแล้วยังขับได้ก็ไม่รู้สึกถึงปัญหา ก็แนะนำให้เข้าศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจเช็ค ช่างก็จะมีเครื่องมือที่เรียกว่า OBD ต่อเข้ากับบอร์ดของรถยนต์ แล้วก็สามารถที่จะอ่านได้เลยว่ามีปัญหาตรงจุดไหนแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว แถมจ่ายน้อย ค่าซ่อมน้อยกว่าทิ้งไว้นานๆนะ จะบอกให้ ต่อมาไฟเตือนรูปเทอร์โมมิเตอร์ ถ้าเป็นลักษณะของไฟเตือนที่เป็นรูปเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย จะเป็นตัวบอกความร้อนของเครื่อง ส่วนใหญ่จะเกิดกับระบบระบายความร้อนเช่น พัดลม หม้อน้ำไม่หมุน หม้อน้ำรั่ว ไม่มีระบบน้ำหล่อเย็นภายใน ท่อหม้อน้ำตัน พวกปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความร้อนของเครื่องพวกนี้ก็จะดูจากตัวสัญลักษณ์ไฟเตือนเป็นรูปเทอร์โมมิเตอร์ แต่ถ้าไฟเตือนเป็นรูปแบตเตอรี่ล่ะ แบบนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าภายในของรถ ปัญหาหลักๆก็คือ เช่น เรื่องแบตเตอรี่เสื่อม แต่ก็มีอีกหลายสาเหตุที่เกี่ยวเนื่องได้ เช่น รถสตาร์ทไม่ติดเกิดจากอะไรแบบนี้ หลายๆปัจจัยเนี่ยบางอย่างก็เกิดจากแค่การที่แบตเตอรี่เนี่ยไฟไม่เพียงพอ ต่อมาถ้าเกิดคุณขับไปแล้วมันมีกลิ่นเหม็นไหม้แบบนี้มันอาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้ หากคุณได้กลิ่นเหม็นไหม้ขณะที่คุณขับรถก็ถือว่า จุดนี้ถือว่าค่อนข้างอันตราย สาเหตุอาจจะมาจากการเกิด ที่บริเวณผ้าเบรกไหม้อาจทำให้รถเบรกไม่อยู่ จานเบรกคด สายพานไหม้ รถดับกลางอากาศ ท่อไอเสียปีแตก ลูกสูบไหม้ หรือระบบไฟฟ้าขัดข้อง แต่ละปัญหาเป็นเรื่องที่มีความร้ายแรงก็ให้แนะนำว่ารีบเอาเข้าอู่บริการหรือศูนย์บริการในการที่จะตรวจเช็คก่อนที่จะ เอามาใช้ใหม่ เพราะพวกนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญ ต่อมาถ้าเกิดคุณขับอยู่เนี่ยมีเสียงดังแปลกๆในรถเนี่ยครับอาจจะเกิดจากอะไรก็คงจะไม่ใช่ผีนะอาจจะนี่มองในเชิงของ mechanic หรือกลไกว่ามันเกิดจากอะไรก็อาจจะเกิดจากเครื่องยนต์ผิดปกติหรือสายพานเครื่องยนต์หากเบรกแล้วมีเสียงเบรก มีเสียงผ้าเบรกก็อาจจะหมดก็ได้จานเบรกมีรอย ลองเช็คซ้ำให้ดูดีว่าเสียงดังมาจากจุดไหนเราจะได้นำไปซ่อมที่ศูนย์แล้วก็บอกช่างว่ามันมีอาการเสียงอยู่ที่ตรงไหนบ้างจะได้เป็นการแก้ไขให้ถูกจุดดีกว่าไปบอกแค่รถเสียรถมันมีเสียงดังเฉยๆแบบนี้มันก็ไม่เหมาะซะทีเดียวนะครับ มีควันสีขาวออกมาจากท่อไอเสียถ้ามีอาการแบบว่าควันสีขาวพวยพุ่งออกมาเลยแบบนี้เวลาเราขับรถไปเนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำมันเครื่องเข้าระบบเผาไหม้ก็เช็คเพิ่มเติมจากน้ำมันเครื่องที่พร่องลงไปที่ลดลงไปส่วนสาเหตุที่น้ำมันเครื่องเข้าเผาเครื่องเผาไหม้ก็อาจจะเป็นพวกซีลรั่วฝาเครื่องรั่วฝาเครื่องร้าวแบบนี้ก็ต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับ ต่อมาถ้าคุณจอดทิ้งไว้แล้วเนี่ยมีน้ำหรือมีน้ำมันหยดลงที่พื้นก็อาจจะเกิดจากหม้อน้ำรั่วจุดนี้ให้เปิดหม้อน้ำเช็คเพิ่มเติมอย่าตื่นตระหนกหากเห็นน้ำที่อยู่ใต้ท้องรถเพราะอาจจะเป็นน้ำจากระบบแอร์ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเป็นพวกน้ำมันเบรกรั่วน้ำมันรั่วก็จะเหนียวๆหน่อยแบบนี้เราก็ต้องรีบเอาให้ช่างซ่อมโดยด่วนเลยครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นานกว่าปกติพูดง่ายเวลาสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บแต่นี่สตาร์ทแล้วมันช้ากว่าปกติแบบนี้ครับก็อาจจะเกิดจากแบตเตอรี่รถยนต์เสื่อมสภาพลองไปเช็คที่แบตเตอรี่ที่หน้ากระโปรงรถดูว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันยังมีไฟอยู่หรือเปล่า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบจ่ายเชื้อเพลิงที่ไม่ไหลเข้าระบบก็เป็นไปได้นะครับต่อมาช่วงล่างแข็งกระด้าง นั่งแล้วรู้สึกว่ารถตึกตึกตักตักตกหลุมและเสียงดังแบบนี้ครับก็อาจจะเกิดจากระบบช่วงล่างมีปัญหาโช้คอัพเสื่อมก็อาจจะเช็คเพิ่มเติมดูว่ามีอะไร ที่เป็นลักษณะเปียกๆเหนียวๆติดอยู่ไหมถ้ามีก็อาจจะเป็นโช้ครั่วเช็คลมยางอ่อนอะไรพวกนี้ลองเช็คดูว่าที่เกี่ยวกับพวกโช้คอัพถ้าเกิดเป็นลักษณะช่วงล่างแข็งกระด้างแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์สั่นจนดับเลยเมื่อเวลาสตาร์ทรถเนี่ยแล้วเร่งเครื่องให้แรงขึ้นเพราะเครื่องยนต์ก็อาจจะเดินรอบไม่ถูกต้องแบบนี้หากยังมีอาการสั่นจนเครื่องดับก็ต้องนำเข้าศูนย์บริการแล้วล่ะครับ ต่อมาเร่งเครื่องไม่ขึ้นนะครับเป็นสัญญาณเตือนถึงกำหนดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศแล้วก็กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถ้าสมมติกรณีเร่งเครื่องไม่ขึ้นพวกสาเหตุต่างๆที่เป็นอาการรถเสียที่พบบ่อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะชี้ได้ว่ามันน่าจะเกิดจากบริเวณไหนมันก็จะเป็นการดีหรือถ้าเกิดรถมีเสียงแล้วเราขับไปเสียงมันมาจากแถวไหนถ้าสามารถบอกช่างได้ช่างจะได้ทำการประเมินได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นทำให้รถเนี่ยซ่อมได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเอง หากเรารู้ต้นเหตุแล้วเวลาคุยกับช่างก็สามารถที่จะแจ้งสาเหตุที่ชัดเจนนะครับเพื่อการแก้ไขที่รวดเร็วได้นั่นเอง ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ